ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในรายการไม่เข้าสู่สักค่ะ
อีกแล้วเหรอคะทำไมเปลี่ยนเป็นไปข้าวสุดจับ
อันนี้นะคะถ้าอันนี้มันคือเสาไฟนะคะก็คือ L A M E เอ้ย L A M P นะคะ lamp แล้วก็ post นะคะ P O S T lamp post นะคะ แปลว่าเสาไฟนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโคมไฟก็คือ lamp เฉยๆนะคะ ก็ตัด post ทิ้งไปเลยค่ะ lamp ก็จะสะกดว่า L
A M P
A M P lamp นะคะ แปลว่า โคมไฟค่ะ
นี่สอนไปแล้วนะคะโคมไฟค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ปลายข้าวด้วยนะคะ คลิปต่อไปปลายข้าวจะทำอะไร กดติดตามกันเลยนะคะ หรืออยากให้ปลายข้าวกับ เอ พี ทำอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ